แว่นส่องผี ผมเคยคิดว่า แว่นตาเป็นแค่สิ่งที่ช่วยให้เรามองเห็นโลกได้ชัดเจนขึ้น แต่ใครจะคิดว่าวันหนึ่ง แว่นธรรมดาธรรมดาจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้เห็นบางสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริง และตั้งแต่นั้นมา ผมก็ไม่อาจมองโลกเหมือนเดิมได้อีก เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นผมไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด แถวบ้านนอกที่เงียบสงบ มีเพื่อนบ้านรู้จักกันไม่กี่หลัง ญาติผมคนหนึ่งชื่อลุงชาญ เป็นคนแก่ที่ชอบสะสมของเก่า ทั้งเหรียญ พระเครื่อง หนังสือเก่า ไปจนถึงของใช้โบราณที่ไม่มีใครอยากเก็บ วันหนึ่ง ลุงเอากล่องไม้ฝุ่นจับหนามาเปิดให้ผมดู ข้างในเต็มไปด้วยของแปลก ๆ แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาที่สุดคือ แว่นตาทรงกลมขอบเหล็ก เก่าจนสนิมจับ แต่เลนส์ยังใสผิดปกติ ลุงชาญยิ้มและบอกว่า เขาเรียกกันว่า แว่นส่องผี ใครใส่ก็จะเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น ตอนนั้นผมขำ ๆ คิดว่าลุงพูดเล่น แต่ในใจกลับมีความอยากรู้อยากลองแบบห้ามไม่อยู่ คืนนั้นผมแอบเอาแว่นขึ้นมาสวมเล่น ๆ ภายในห้องนอนเล็ก ๆ ที่ไฟสลัว ๆ ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติ แต่พอผมหันไปทางมุมห้อง ใจแทบหลุดออกมา เพราะที่มุมมืดนั้น มีผู้หญิงผมยาวชุดขาว ยืนหันหลังอยู่ ผมรีบถอดแว่นออกทันที มุมห้องกลับว่างเปล่าเหมือนเดิม หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ความสงสัยกับความกลัวปะปนกัน จนผมต้องลองใหม่ คราวนี้พอสวมแว่น ภาพเดิมก็กลับมา แต่คราวนี้เธอหันหน้ามา ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาดำสนิท จ้องตรงมาที่ผม พร้อมรอยยิ้มแสยะ ตลอดคืนนั้น ผมแทบไม่ได้นอน ทุกครั้งที่หยิบแว่นขึ้นมาใส่ จะเห็นสิ่งที่ต่างออกไป บางครั้งเห็นเงาคนเดินผ่านประตู บางครั้งเห็นเงานั่งอยู่ปลายเตียง จนผมต้องยกผ้าห่มคลุมหัวสวดมนต์ทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่าให้ลุงฟัง แต่ลุงเพียงหัวเราะเบา ๆ แล้วพูดว่า ของแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เห็นหรอก เอ็งคงเป็นคนดวงเปิด เขาเลยเข้ามาหา ประโยคนี้ยิ่งทำให้ผมขนลุก เพราะมันหมายความว่า สิ่งที่เห็นไม่ใช่แค่ภาพลวงตา แต่คือวิญญาณจริง ๆ คืนต่อมา ผมเผลอสวมแว่นอีกครั้ง ความอยากรู้อยากเห็นยังเอาชนะความกลัวได้ คราวนี้สิ่งที่เห็นคือเงาของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ นั่งกอดเข่าตรงบันได เขามองผมด้วยสายตาเศร้าๆ ก่อนจะยกมือเหมือนขอความช่วยเหลือ เสียงกระซิบแผ่วๆ ดังขึ้นในหู หนาว ช่วยด้วย ผมถอดแว่นทันที แต่หัวใจกลับรู้สึกหนักอึ่ง เหมือนถูกทิ้งอะไรบางอย่างไว้ ก่อนกลับบ้าน ผมคืนแว่นให้ลุงชาญทันที และสาบานว่าจะไม่แตะต้องมันอีก เพราะผมรู้แล้วว่า โลกของเรามีสิ่งที่ไม่ควรถูกมองเห็นอยู่จริง ๆ ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยใส่แว่นส่องผีอีกเลย แต่ภาพหญิงสาวชุดขาว และเสียงเด็กที่กระซิบขอความช่วยเหลือ ยังติดอยู่ในหัวผมจนถึงทุกวันนี้ ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ